สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกท่าน เอาละค่ะ วันนี้มาเจอกันนะคะ คุณครูจะมาชวนให้เด็กๆเรียนแบบเรียนเลขคณิตนะคะ เปิดหน้า 57 มี 5 นำ 7 นะคะ57 เอาละค่ะ เด็กๆเจอแล้วใช่ไหมคะ คำสั่งเขาบอกว่าหาผลลบ โดยใช้ตารางตรวจสอบนะคะ เอาละ เด็กๆดูซิ แถวแรกเด็กๆทำแล้วนะคะ วันนี้ คุณครูจะให้เด็กๆทำแถวที่สอง แถวที่สองสีแดงตรงกลาง เด็กๆเห็นไหมคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงคะ เครื่องหมายลบเป็นขีดเดียว ถ้าเครื่องหมายบวกนะคะ จะต้องเป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะ ไม่ใช่กากบาทเดียว เป็นอะไรคะกากบาทนั่นแหละค่ะ แต่เป็นเส้นตรงกากันนะคะ เอาละทับกันหรือไขว้กันนะคะ ส่วนลบทำให้น้อยลง ส่วนเครื่องหมายบวกทำให้มากขึ้นนะคะ เรารู้จักเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบแล้ว ก่อนที่เราจะทำเราต้องดูก่อนว่าวันนี้คุณครูให้ทำเครื่องหมายอะไร พอเรารู้แล้วนะคะ พอเจอเครื่องหมายลบ เราก็เอาไหมคะกำมือ เตรียมกำมือเลย เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าข้างด้านหน้าจะเป็น เลขมากคือเลขอะไรคะ ตัวตั้ง นะคะเขาเรียกตัวตั้ง ส่วนด้านหลังจะเป็นเลขน้อย เป็นเลข ตัวลบนะคะ จะเป็นเลขน้อย ผิดกับเลขบวก เลขบวกจะสลับกัน นะคะ เอาเลขน้อยว่างหน้า แต่เราต้องทำไมคะเตรียมตัวชูนิ้ว แต่อันนี้เตรียมตัวกำมือ อ่านโจทย์เลย7 ลบ 2กำมือเลยค่ะ นับจากเลข2ไปถึงเลข7 2แล้วอะไรคะ3เอานิ้วก้อยขึ้นค่ะ3 4 5 6 7แล้วมาดูที่นิ้ว พอถึงเลข7แล้วเราหยุด มาดูที่นิ้วได้กี่นิ้ว แล้วก็ใส่คำตอบลงไปนะคะ เท่ากับ เลขอะไรคะ เลข5ใช่ไหมคะ ต่อไป9 ลบ 2กำมือเลย นับจากเลข2ไปถึงเลข9 2แล้ว เอานิ้วก้อยขึ้น3 4 5 6 7 8 9ได้กี่นิ้วคะ นับที่นิ้วค่ะพอถึงเลขตัวหน้าแล้วเราหยุด แล้วเรามาดูที่นิ้วเรานะคะ ได้เท่าไหร่ นะคะ ได้7นิ้วก็ใส่เลข7ลงไปนะคะ อ่ะแถวที่3ตัวที่3นะคะ ข้อที่3 4ลบ3เด็กๆต้องหัดอ่านด้วยนะคะ4ลบ3กำมือเลยค่ะ นับจากเลข3ไปถึงเลข4 3แล้ว4หยุดเลยนะคะหยุด ได้กี่นิ้วคะ เอาละค่ะ1นิ้วใส่เลข1ลงไปนะคะ ต่อไป นะคะ6ลบ3กำมือเลยค่ะ นับจากเลข3ไปถึงเลข6 3แล้ว4 5 6ได้อะไรคะ ได้3ใช่ไหมคะดูที่นิ้วค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเหลืออีก6ข้อเด็กๆลองทำเองนะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆต้องทำได้นะคะ อันนี้ขอฝากให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะและท่านผู้ปกครองทุกท่าน ช่วยเหลือคุณครูก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกท่าน ขอบคุณค่ะแล้วอย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะ